สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาพาทำน้ำพริกผัดปลาทูนะครับผม อันนี้จะทำเก็บใส่ตู้เย็นไว้กินได้เป็นอาทิตย์เลยนะครับ ก็วัตถุดิบของผมก็ที่เตรียมไว้ก็จะมีหอมกระเทียมที่เราแกะไว้แล้วนะครับผม แล้วก็มีเป็นพริกจินดานะครับผม
ต้มแม่งเลย
ผมจะเลือกวิธีการโดยการเอามาต้มน้ำให้เขาสุกนะครับผม พอเวลาเราต้มน้ำให้เขาสุก เวลาเขาสุกง่ายปุ๊บ เวลาเราผัดจะได้ไม่ใช้เวลานานครับผม พอเรามาสะเด็ดน้ำเสร็จปุ๊บ ทีนี้เราก็มาเตรียมใส่กระทะนะครับ พอเขาสุกแล้วปุ๊บทีนี้เราก็ผัด ให้เขาออกความหอมนิดนึงครับผม ผัดจนเขาแห้งให้เขาคายน้ำออกนะครับ เราก็ผัดคนไปเลยครับผม จนกว่าเขาจะหอมแห้งดีแล้ว เวลาเราตำมันจะ มีกลิ่นหอมของ หอมกระเทียม กับพริกนะครับ ผมจะเลือกเป็นวิธีการทำประมาณนี้นะครับผม ก็ผัดไปเรื่อยๆเลยครับคนไป จนพริก เริ่มออกหอมกระเทียม มีกลิ่นครับผม หลังจากนั้นผมก็เอาลงมาตำครับผม แล้วก็มาเทใส่ครกเลยครับ ลงมือตำครับผม แล้วก็ตำไม่ต้องถึงกับแหลกมากครับผม ตำพอประมาณครับ ไม่ต้องให้มันป่นมากครับแล้วก็ตำแล้ววัตถุดิบต่อไปผมที่ผมเตรียมไว้ผมจะแกะปลาทูไว้3ตัวนะครับ การปรุงรสเราก็แล้วแต่ตามชอบครับผม ใส่ผงชูรสใส่กะปิ ตามใจเราเลยครับ พอเราตำแหลกพอเริ่มใกล้ได้ทีแล้ว ทีนี้ผมก็จะใส่ปลาทูที่ผมแกะไว้3ตัวนะครับผม โอเคผมใส่ปลาทูไปแล้วนะครับ นี่เราก็มาตำกันอีกครับผม อันนี้ผมจะเก็บได้ประมาณกระอับหนึ่งครับผม จะได้กินได้หลายๆวันครับผม เอาใส่ตู้เย็นไว้ แบ่งเอามากินครับผม ที่ผมปรุงก็จะมีน้ำมะขามเปียกครับ แล้วก็พวกผงชูรส แล้วก็น้ำปลาร้า แล้วแต่คนนะครับผมถ้าคนไม่กินปลาร้าไม่ใส่ปลาร้าก็ได้ครับใส่เป็นน้ำปลาก็ได้ อันนี้ผมก็จะใส่น้ำปลาร้านะครับ นี่เราก็ตำครับผม ถ้าเราตำจนเราชิมรสแล้วมันโอเคแล้วครับผมเราถึง ค่อยเอาออกไปผัดนะครับผมอันนี้ผมก็ทำการชิมครับ โอเคครับผมรสชาติใช้ได้ผมก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันครับผม ตั้งกระทะใส่น้ำมัน ผมก็จะเอาลงไปผัดนะครับ ที่เราตัดตำเตรียมไว้เราก็เอาไปผัดเลยครับผม ทีนี้มันจะได้อะไรคือมันจะได้ความหอมแต่มันก็จะแห้งหน่อยครับผมเราต้องการความหอมของ ปลาทูหอมของเครื่องแกงที่เราตำไว้ครับผม แล้วก็ผัดจนน้ำมันเขาแห้งนะครับผม ถ้าเราใส่ไปเราก็ผัดไปเรื่อยๆครับ จนให้น้ำมันเขาแห้งเลย จนให้แบบเขาแบบเซ็ตตัวแบบ ค่อนข้างจะแข็งหน่อยครับผม แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆครับผม มีเวลาก็ลองเอามาทำกันดูนะครับผม เมนูง่ายๆครับผม เดี๋ยวผมก็จะพยายามทำคลิปลงบ่อยๆนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆติดตามช่วยเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ที่ผมก็ผัดคนไปจนเขาเข้าที่อะครับผม เรามองว่าเฮ้ยมันแห้งแล้วมัน หอมแล้วอะไรเงี้ยปุ๊บ เราก็พอครับผม ดู หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผมดูครับ หน้าตาโอเคไหมโอเคครับผม หน้าตาก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราก็มา เตรียมตัดใส่กระอับแช่ตู้เย็นเก็บไว้ได้เลยนะครับผม น้ำพริกผัดปลาทูครับผม เราก็ตักผมจะ ทำได้กระอับนี้ก็กินได้เป็นอาทิตย์นะครับ ให้ก็ฝากเพื่อนๆติดตาม กด ติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ โอเคครับเสร็จแล้วครับผม ปิดฝาใส่ตู้เย็นได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ